สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการสุขทุกศุกร์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับรายการที่นำความสุขมามอบให้กับทุกท่านในทุกวันศุกร์ ครั้งนี้ดิฉันได้กราบนิมนต์หลวงแม่ธัมมนันทาภิกษุณีเถรวาทรูปแรกของประเทศไทยเป็นแขกรับเชิญในรายการ กราบนมัสการหลวงแม่ค่ะ
ขอเจริญพรค่ะ
หลวงแม่ค่ะวันนี้เป็นวันสิ้นปี 2565 หลวงแม่มีอะไรอยากจะสื่อไปยังท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการสุขทุกศุกร์บ้างคะ
สำหรับหลวงแม่นะคะมันก็เป็นอีกวันหนึ่งอะ
ค่ะ
เป็นอีกวันหนึ่งสำหรับหลวงแม่แล้วก็เป็นอีกวันหนึ่งสำหรับพวกเราทุกคนนะแต่ว่า ทางโลกอะเขาถือว่าอันเนี้ยเป็นวันสิ้นปีแต่จริงๆแล้วเวลามันก็เคลื่อนไปอย่างนี้ค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเราทำอะไรในปัจจุบันถ้าเราทำในปัจจุบันให้ดีที่สุดมันก็จะเป็นอนาคต ที่เรามั่นใจได้ แล้วก็วันนี้ที่เราทำมันจะเป็นอดีต แล้วก็อดีต ที่เราได้ทำน่ะมันมีประโยชน์มันเอื้อประโยชน์ต่อเรามันเอื้อประโยชน์ต่อคนอื่นยังไงเราก็จะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นสืบไป ถ้าเราได้คิดอย่างนี้นะคะวันไหนวันไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าวันนี้วันสิ้นปีเนี่ยเราไปให้ความสำคัญกับการที่เราจะทำหมายในการโคจรของโลกเนี่ยนะคะว่าวันนี้เป็นวันสิ้นปีของปี 2564 ซึ่งสำหรับคนอื่นเขาก็จะบอกว่าไม่ใช่มันเป็นสิ้นปีของ 2021 อันนี้ก็นับจาก องค์ พระเยซูคริสต์นะคะเป็นหลักนะคะเราก็จะบอกว่า 2021 หรือว่าสำหรับบางคนก็บอกว่ามันเป็น common era นะคะมันเป็น ช่วงเวลาที่เขาถือกันทั่วๆไปน่ะเป็นเวลาสากล แม้แต่วันสิ้นปีก็เป็นเพียง หมาย ที่เราเป็นคนกำหนดความหมาย นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราชัดเจนว่าหมายของเรานะคือวันนี้ ทำอะไรดีที่สุดขณะนี้หลวงแม่กำลังพูดอยู่กับรายการสุขทุกศุกร์ไม่ใช่รายการชีวิตไม่สิ้นหวังสัญญามันจะหลอนนะคะจะกลับไปสู่รายการชีวิตไม่สิ้นหวังหรือจะกลับไปสู่รายการคำถามโดนใจของวัดทรงธรรมกัลยาณีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะถ้าเรารู้ชัดเจนว่าขณะนี้เราทำเรื่องนี้ ให้เวลากับสิ่งที่เราทำในปัจจุบันเต็มที่และเราไม่ต้องเสียใจภายหลังว่าเราน่าจะทำอย่างนั้นแล้วเราน่าจะทำอย่างนี้แล้วนะคะถ้าเราให้เวลาของเรา 100% กับสิ่งนี้เราก็ไม่ต้องหันกลับมาแก้ไข
หลวงแม่คะมีหลายๆคนติดอยู่กับอดีตเพราะว่าอาจจะทำอะไรผิดพลาดไปแล้วก็ย้ำคิดย้ำทำอยู่กับอดีตอย่างนั้นนะคะหลวงแม่จะมีแนวทางชี้แนะ คนเหล่านั้นยังไงบ้างคะ
มันแก้ไขได้ไหม มันแก้ไขได้ไหมไอ้ที่ว่าผิดน่ะมันแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้ไปแก้ไข ไปแก้ไขซะ มันแก้ไขไม่ได้ แก้ไขไม่ได้แล้วจะแบกไว้ทำไม แก้ไขไม่ได้ก็ปล่อยให้มันผ่านไปเราทำสิ่งที่ดีขึ้นมานะคะเพื่อที่จะเสริมสิ่งที่เรามันผิดพลาดไปแล้วนะมันแก้ไขไม่ได้แต่ถ้าแก้ไขได้อย่าไปมัวเสียใจกับความผิดพลาดแต่ลงมือแก้ไข วิธีคิดง่ายๆวิธีคิดง่ายๆนะคะแล้วพอเรารู้จักคิดอย่างนี้เราจะวางได้ ไวขึ้นไวขึ้นแล้วก็ผลที่เราได้รับนะคะก็คือเราก็จะเป็นคนที่เบา เบาแล้วเราก็จะ ยิ้มได้ยังยิ้มได้อยู่
หลวงแม่กำลังหมายความว่าถ้ามันแก้ไม่ได้แต่มันมีโอกาสที่จะแก้ไขให้ดีขึ้นได้ก็คือปัจจุบันที่จะกำหนดอดีตที่ดี
ค่ะ ค่ะ
และ ปัจจุบันที่จะกรุยทางไปสู่อนาคตที่ดีอย่างนั้นใช่ไหมคะ
แต่มันแก้ไขไม่ได้แล้วสำหรับชีวิตเรานะมันแก้ไขไม่ได้แล้วแต่ เราอาจจะทำอะไรที่จะเป็นหมายว่าอย่าให้คนอื่นผิดพลาดเหมือนกับเราอย่างนี้เป็นต้นนะคะเหมือนกับคนที่สูญเสียลูกไปใน ภาวะ อุบัติเหตุสมมติว่าอุบัติเหตุนะคะสูญเสียลูกไปนะเราจะไปร้องไห้จมอยู่กับความทุกข์ที่เราสูญเสียลูกก็ไม่สามารถจะทำให้ลูกของเราเนี่ยกลับคืนมาได้เราทำยังไงที่จะไม่ให้คนอื่นต้องสูญเสียลูกเหมือนกับที่เราสูญเสียลูกของเรา
คือหมายถึงว่าเราเรียนรู้บทเรียนที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดนะคะหลวงแม่
เอาบทเรียนนั้นมาเป็นตัวตั้งใหม่ที่จะไม่ให้เกิดความผิดพลาดอย่างนี้อีกกับลูกคนอื่นๆ
ลุงนึกถึงคำพูดที่เขาพูดกันบ่อยๆค่ะหลวงแม่ที่บอกว่าคนฉลาดเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง
ค่ะ
แต่คนที่ฉลาดกว่าเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น
ค่ะ
ลูกก็เลยมองว่าสิ่งที่เราทำรายการกันมาตลอด ตั้งแต่มีนาจนกระทั่งมาถึงสิ้นปีในวันนี้ค่ะหลวงแม่
ค่ะ
เราน่าจะได้ให้บทเรียนอะไรต่างๆเป็นข้อคิดเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้ หยิบเอาไป ปัดฝุ่นเอาไปใช้เอาไปปรับประยุกต์กับตัวเองได้นะคะหลวงแม่
จริงๆแล้วหลวงแม่ก็ไม่ได้คิดว่าตั้งใจจะให้บทเรียนอะไรนะคะเพียงแต่การที่เราพูดคุยกันเนี่ยท่านผู้ชมทางบ้านจะเก็บเกี่ยวเอานะคะจากประสบการณ์ ไม่จำเป็นต้องประสบการณ์ของตัวเราเองจากประสบการณ์ที่ได้ยินได้ฟังจาก ผู้เฒ่าผู้แก่หลวงแม่นี่ก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่แล้วนะคะก็ มันน่าจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ย สมบูรณ์ขึ้นไหมนะคะเป็นวิธีการค่ะที่เราจะเก็บเกี่ยวเอา
หลวงแม่คะลูกได้รับการ พูดถึงจากท่านผู้ชมหลายๆท่านนะคะว่ารายการนี้เนี่ยถ้าจะให้เกิดประโยชน์มากขึ้น ผู้ฟัง จะต้องนำมาขบคิดพิจารณา
ค่ะ
แล้วก็จะเกิดประโยชน์สูงกว่านั้นก็คือ ต้องเอาสิ่งที่ได้จากข้อคิดที่เราเก็บเกี่ยวเนี่ย
ค่ะ
มาใช้จริงๆมาเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆจึงจะเกิดประโยชน์
ค่ะ อันนั้นก็เป็นฝ่ายของผู้ฟังละ
ก็ไม่ทราบว่า ใช่ใช่
อันนั้นก็เป็นฝ่ายของผู้ฟังแล้วนะคะเราผู้พูดเราผู้ทำรายการหลวงแม่เป็นผู้ที่ไม่ว่าถามอะไรมาก็ตอบละตอบเท่าที่รู้ตอบที่ได้เท่าที่ได้สัมผัสณปัจจุบันหลวงแม่ก็ทำปัจจุบันของหลวงแม่เต็มที่คือไม่วอกแวกในขณะที่ตอบ
ค่ะ
ดร.กาญจนาในรายการนี้หลวงแม่ก็ไม่ไปวอกแวกที่อื่นหลวงแม่ก็ให้เวลาของหลวงแม่ 100% ขณะนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรา คิดว่าเราให้แล้ว 100% แล้วมันจะออกมาดีมันจะออกมาเลวนะเป็นเรื่องของผู้รับ
ก็อยากจะ เชิญชวนทุกท่านนะคะถ้ามีโอกาสเข้ามารับชมรายการนี้ การที่เรา สามารถที่จะมีโอกาส ได้มาเจอรายการแบบนี้ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ค่ะ
อยากจะเรียนว่าเมื่อมีโอกาส รีบฉกฉวย
ค่ะ
รีบเก็บเกี่ยว
ค่ะ
แล้วสำคัญกว่านั้นก็คืออยากให้ท่านได้น้อมนำเอาไปใช้แม้สักเรื่องเดียวแล้วชีวิตท่านดีขึ้นมีความสุขขึ้นในหลายๆแง่มุมของชีวิตเนี่ยนับว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดแล้วสำหรับทีมงานในการผลิตรายการนี้นะคะ ท้ายนี้ค่ะหลวงแม่อยาก ขอโอกาสหลวงแม่ให้มุมมองกับพวกเราตลอดเวลาที่หลวงแม่ได้ ให้ข้อคิดกับพวกเรา9เดือนที่ผ่านมา ความสุขของหลวงแม่ตั้งแต่วันแรกที่ทำรายการจนถึงวันนี้เปลี่ยนไปหรือไม่อย่างไรหรือหน้าตาของความสุขของหลวงแม่จนถึงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
นับตั้งแต่เริ่มรายการ จนขณะนี้นะคะหลวงแม่ยืนยันได้ความจริงอย่างหนึ่งก็คือหลวงแม่แก่ลง ใช่ไม่ใช่เป็นความจริงนะคะหลวงแม่แก่ลง หลวงแม่อยู่ในกระบวนการภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า aging process aging process กระบวนการของการแก่นะคะคนแก่ก็ต้องเรียนรู้ที่ทำอย่างไรที่เราจะอยู่กับความแก่อย่างมีความสุขหรืออย่างน้อยที่สุดทุกข์น้อยทุกข์น้อยนะคะเพราะว่าความแก่เป็นทุกข์นะคะพระพุทธเจ้าสอนเลยว่าความแก่เป็นทุกข์แต่ทำอย่างไรที่จะให้ทุกข์นั้นเป็นทุกข์แต่เพียงกายไม่ใช่ทุกข์ทางใจนะคะแม้กระทั่งหลวงแม่ที่นั่งคุยกับลูกๆอยู่ขณะนี้หลวงแม่ก็อยู่ในกระบวนการของการเรียนรู้ธรรมะของพระพุทธองค์ที่สามารถที่จะปฏิบัติได้เลยไม่จำเป็นต้องรอให้แก่เท่าหลวงแม่นะคะแล้วถึงจะค่อยได้สัมผัสกับความจริงของชีวิตความจริงของชีวิต เผยแสดงตลอดเวลาตลอดเวลาเพียงแต่ว่าเราจะมี ความไวความละเอียดที่จะรับได้หรือเปล่าความงดงามของชีวิตมันปรากฏกับเราตลอดเวลาเหมือนกันความงดงามของสิ่งที่อยู่รอบตัวเราที่เราจะ เก็บเกี่ยวฉกฉวยมาประดับเป็นอาภรณ์ของชีวิตก็อยู่ที่วิธีการที่เราจะให้ความสำคัญกับธรรมชาติรอบๆตัวเรามีความงามตลอดทางที่เดินมาเพียงแต่ว่าเราวุ่นวายอยู่กับในหัวของเรานะคะแล้วเราก็ไม่ได้ชมแม้แต่ดอกหญ้าที่กำลังเผยแสดงกลีบอ่อนๆกลีบเล็กๆนะคะนี่เป็นธรรมะที่เราสามารถที่จะ หยิบเอามาประดับชีวิตเราได้ทันที
หลวงแม่คะ โลกาภิวัตน์เนี่ยมันทำให้ มันเหมือนกับหัวเราปั่นป่วนกันไปหมดนะคะในแต่ละวันที่เราแทบจะไม่มีเวลา อยู่กับตัวเองเงียบๆครุ่นคิด พิจารณาแล้วก็ ให้ตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่กับ ธรรมชาติที่มันจะสอนเราใน แต่ละแง่มุมของชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดของวันนี้เนี่ยลูกกราบขอโอกาสหลวงแม่ให้พรกับพวกเราสักนิดชี้แนะแนวทางเพื่อก้าวไปสู่ปี 2565 อย่างถูกต้องค่ะ
ก็นั่นแหละที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นั่นแหละนะคะ ให้เวลากับตัวเองได้ชื่นชมความงามของธรรมชาติที่ปรากฏอยู่แล้วรอบตัวเรา New buds กิ่งไม้นะคะที่เพิ่งมีตุ่มเล็กๆเขียวๆโผล่ขึ้นมานั่นก็เป็นความงามของชีวิตที่ปรากฏที่ต้นไม้แต่ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะมองเห็นความงามนั้น ความงามนั้นก็จะปรากฏที่เราแต่เพราะเรามีความงามอยู่ในใจของเราเราจึงสามารถที่จะเห็นว่าหน่ออ่อนๆกิ่งยอดอ่อนๆที่กำลังผุดขึ้นมาเนี่ยคือความงาม นะคะให้เวลากับตัวเองเหลียวมองรอบตัวเราเองล้วนแล้วแต่มีความงามในชีวิตที่ปรากฏทั้งสิ้นค่ะ
หลวงแม่คะกิ่งใหม่ๆ ตาใหม่ๆที่เพิ่งออกมาในทุกๆวันของต้นไม้ใหญ่เนี่ย มันเปรียบเหมือนชีวิตใหม่ของเราที่เมื่อตื่นมาแล้วสามารถที่จะรังสรรค์สร้างสรรค์ชีวิตใหม่ของตัวเองไปในทางที่ดีได้ทุกวันเหมือนกิ่งไม้เหมือนกันนะคะ
ชีวิตนะ คือการแต่เพียงแต่เห็น ยอด ดำๆน่ะเวลานี้มันกลายเป็นสีเขียวเพียงแต่เห็นแค่นี้นะคะ It means life มันหมายถึงชีวิตการสามารถที่จะเห็นชีวิตใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นและ ดีใจ happy มีความพอใจ นั่นคือคุณค่าที่เราให้กับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของต้นไม้ ชีวิตของสัตว์เลี้ยง ชีวิตของคน ชีวิตของการกระทำ มันเริ่มต้นจากเล็กๆอย่างนี้ค่ะ ถ้าเราสามารถเห็นได้ ชีวิตของเราจะมีความงามปรากฏ ให้เราเห็นตลอดเวลา
กราบขอบพระคุณคำสอนคำชี้แนะที่ทรงคุณค่าที่ล้ำค่าที่ไม่สามารถจะบรรยายเป็นตัวหนังสือหรือคำพูดได้สมบูรณ์อย่างที่มันเป็นนะคะหลวงแม่ได้ ให้จิตวิญญาณกับพวกเราอย่างยิ่งในเทปสุดท้ายของปี 2564 หลวงแม่ได้ชี้ทางชี้นำให้เราเห็นว่า ชีวิตใหม่มีคุณค่าและสามารถสร้างใหม่ได้ทุกวันเหมือนเช่นเดียวกับชีวิตของพวกเราทุกคนที่ผ่านมาแก้ไขอะไรไม่ได้ ชีวิตใหม่เริ่มวันนี้เริ่มต้นพรุ่งนี้ขอให้ทุกท่าน มีชีวิตใหม่ที่สมบูรณ์พร้อมด้วยความสุขค่ะ กราบขอบพระคุณหลวงแม่เป็นอย่างสูงที่ชี้นำแนวทางให้พวกเราบนความสว่างเสมอมาตั้งแต่ต้นปี 2564 จนถึงวันนี้กราบขอบพระคุณและกราบนมัสการค่ะ
ขอเจริญพรค่ะ